รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เอ้ยเอ้ย เฮ้ยของเข้ามาเจ้าของตัวไอ้โก้ เอ้ยเจ้าของอยู่ สตาร์ทสตาร์ท ดูลูก แข็งจ้ะ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่Daekคักๆ Channel นะครับ วันนี้เราจะไปหาปลากันนะครับพี่น้องหาปลาครับผม ลุยเลยครับผมลุยเลยครับ เดี๋ยวเราหาปลาเพิ่มกันเพื่อนๆ อีกสัก ได้เท่าไหร่ก็เอาเพื่อน อีก 2-3 ตัวก็ได้ครับ น่าจะยังพอมีปลาอยู่ครับ พอได้ปิ้งกินครับเพื่อนๆ โอ้ยหิวข้าวครับ ไม่ได้กินข้าวมา หลายวันแล้วครับเพื่อนๆ โอ้เงียบมากเลยครับ โอ้เราเจอปลาแล้วครับ ฝูงปลาครับฝูงปลา เรารอฝูงนี้ออกก่อนครับ อยู่ในหญ้า โอ้มันอยู่ในหญ้านี่บ่กู ปลาฝูงที่เราเจอหายไปแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรารออีกสักพักนึงครับเดี๋ยวรอดูอีกสักพัก พอดีไฟเราติดพอดีครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขอเข้ามาเจ้าของตัวไอ้ก็ เฮ้ยเจ้าของอยู่ สตาร์ท ดู โอ้ยไก่ยา ไอ้ โอ้ย ตาย เจ้าของเขาจะกิน โอ้ขาดผมเลย
ยอมดูก่อน
วันนี้เราก็ได้มาเรียนรู้วิธีหาปลานะครับเพื่อนๆ ถึงจะได้ไม่กี่ตัวแล้วก็เราจะทำการย่างกันกินนะครับ แบ่งปันกันกินนะครับ กำลังก่อไฟอยู่ครับผม เป็นอ่างธรรมชาตินะครับ แล้วเพื่อน เดี๋ยวดูปลาที่เราได้ครับ ประมาณสัก หลายตัวอยู่ครับเพื่อนๆ หากินไปครับเพื่อนๆ เพื่อปากเพื่อท้องครับ นี่ครับปลา เป็นปลา ขาว น่าจะเป็นปลาขาวครับ แล้วเราจะมาย่างกินกันนะครับโอ้หลายตัวอยู่ครับเพื่อนๆนี่ครับผมโอ้โห 4 5 6 ตัวครับ กำลังก่อไฟเลยครับ ปลามันหายากนะเพื่อนเนาะ โอ้ กว่าจะหาได้ครับ แล้วเราจะไปหว่านแหกันอีกสัก ฉากหนึ่งครับเพื่อนๆ เพื่อจะได้ปลาเพิ่ม มาย่างกินกันครับ เพื่อความอยู่รอดครับเพื่อนๆโอ้ยังไม่ได้กินข้าว 4-5 วันแล้วครับ เรามาหาปลากัน นี่ก็เพื่อความอยู่รอดครับประทังชีวิตนะครับเพื่อนๆ เราอย่าไปเอามากครับอย่าไป น้ำมูกมากครับเพื่อนๆเราหาได้แค่พอ เลี้ยงยาไส้ก็พอครับพอได้ประทังชีวิตไปวันๆครับ โอ้ เดี๋ยวผมจะไปหว่านแหอีกสักครั้งนะครับเพื่อนๆรอติดตามนะครับ จากการที่เรา ไปหาเพิ่ม สักประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้นะครับเพื่อนๆเราไม่ได้ปลาเพิ่มเลยครับวันนี้เราได้เท่านี้นะครับเพื่อนๆ เรากินแค่นี้นะครับเพื่อนๆกินเพื่ออยู่ครับ เราได้เท่าไรเรากินเท่านั้นนะครับเพื่อนกินเพื่ออยู่ครับ โอ้ยปลา โอเคครับ ได้ปลามา4ตัวเพื่อนเนาะเรามา3คนแบ่งกันคนละตัวครับ คนละตัวไปเลย คืนนี้เราก็จะได้นอนหลับครับเพื่อนๆ อาหารเย็นเราครับเพื่อนๆได้มา4ตัว มา3คนเอาไปคนละตัวครึ่งครับเพื่อนๆไปลุย เดี๋ยวเราจะเริ่มย่างเลยนะเพื่อนๆ เราดูปลาเราอู้น่ากินมากเลยครับอู้ย ปลาน่ากินมากเลยครับ โอ้พี่โมทำของรัดให้หน่อย ปลาเราปลาธรรมชาตินะครับเพื่อนๆเราไม่ได้ไปขโมยใครมานะครับเพื่อนๆเราหาด้วยตัวของเราเองนะครับ โอ้โอ้ โอ้ยังไม่ตายครับตัวนี้ครับโอ้ โอ้ปลาสดๆเลยครับใส่เกลือไปนิดนึงนะครับ เพื่อ เพิ่มรสชาติครับเพื่อนๆโอ้ยน่ากินมากเลยครับ โอ้ ไฟเรานี่ย่างหมูได้ทั้งตัวนะครับ ได้ครับพี่ได้อยู่ครับโอเคครับ โอเคครับ เราจะทำการปิ้งกันนะครับ เดี๋ยวเราหาหินมาทับกันเพื่อน โห ที่เรียบร้อยครับเพื่อนๆได้กินชัวร์ครับได้กินแน่นอนครับผม โอ้ยหอมมากครับโอ้ยหอมมากเลยครับเพื่อน โอ้กองไฟเรานี่ ยิ่งกว่าค่ายลูกเสือนะครับนี่ โอ้โห รอชมต่อไปเพื่อน จะลองครับผม จวดครับจวด ดับคาวครับเพื่อน เพื่อนๆเราเดินไปตามคลองนะครับ เราไปได้หอยมาครับเพื่อนๆหอยเชอรี่ครับโอ้ ตัวใหญ่มากครับเพื่อนๆโอ้ไม่คิดว่าเราจะได้นะครับนี่นึกว่าจะได้กินแค่ปลาครับ เดี๋ยวเราจะเอาเผาไฟเลยพี่น้อง เพื่อนๆครับผมเราเผาไฟเลยครับ เอาจีนะครับเพื่อนๆจี โอ้ อาหารโอชะครับ สุดยอดครับ เรารอดตายแล้วเพื่อนๆ โอ้ร้อนมากเลยครับ โอ้ เอาแบบ ง่ายๆเลยครับเพื่อนๆโอ้หอยเชอรี่ โอ้ เอาแค่นี้ก่อนเพื่อนๆโอ้ย ในที่สุดครับเพื่อนๆปลาเราก็สุกแล้วครับโอ้ย
ตัวนี้ ตัวใหญ่
ตัวไหน
ตัวนี้ยังใหญ่อยู่
เดี๋ยวเราจะมากินกันครับเพื่อนๆขอถอดนี้ก่อนครับ โอ้ยหอมมากครับเพื่อนๆโอ้ย หอมมากเลยครับผม อันนี้ตัวเล็กนี่ผมขอแล้วกันนะครับผมเพื่อนๆ เอาคุณโก้เอา ไซส์นี้ไปกันแล้วครับ คุณโมเชเอานี่ครับ
โอ้ตัวนี้วะ
เราได้เดี๋ยวตัวใหญ่เราแบ่งกันอีกทีนึงครับ
แต่ไข่เต็มท้องวะ
อันนี้เป็นปลานิลไซส์
งามเลยวะ
โอ้ ใหญ่มากครับมาหือมามากครับผม
ทีหลังงูได้ดีตัวเดี๋ยวไข่เต็มท้องเลยวะ
โอ้
ยอดเลย
เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับ เพื่อนๆ
อืม ผมอำลำเลยวะ
โอ้
ของแท้เลยเจ้
ปลากระเดิดก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ ปลากระเดิดครับบ้านเรียกปลากระเดิด ปลากระดีนั่นเองครับเพื่อนๆโอ้ โอ้
โอ้คักคักว่ะ
โอ้ อิ่มท้องเลยครับเพื่อน
ผมลำดีขนาดนี้ เป็นไงบ้างเนี่ย
อิ่มท้องเลยครับโอ้ เราก็รอดไปอีกวันนะครับเพื่อน รอดไปอีกวันไม่ได้กินข้าวมา4 วันเพื่อนได้กิน ปลาวันนี้ก็โอ้ย ถือว่าใช้ได้ครับเพื่อน
พริกก็อร่อย
แล้วพี่อร่อยไหมครับ โอ้ยนี่ครับผม ตัวนี้เป็นโอ้โห บอกเลยนะครับเพื่อนว่า เด็ดสุดครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมขอเอาครึ่งหางแล้วกันนะครับเดี๋ยวให้ เพื่อนๆผมเอาอีกครึ่งหัวขึ้นไปครับผม
ตัวหน่อยคือมันดีด้วยปลามันดี
มันไหมครับผม
มันดีขนาดเลย
พี่โมโอ้โห
ครับสุดยอดเลย ตัวหน่อยมันดีขนาดปลาอย่าง
อุ้ย ปลานิลก็มันเหมือนกันนะเนี่ยปลานิลเนี่ยโอ้ย
สุดยอดเลยครับมันแห้ง
เป็นไงครับรสชาติคุณโก
ได้ครับได้
โอ้อร่อยไหมครับ
ปลามันสดครับปลามันสด
ปลาสดครับผมตกมานี่เราไปหามาด้วยฝีมือเราเลยนะครับเพื่อนๆเอา
ใช่ครับ
ครับ
พี่โมไปอร่อยไหมครับ
ครับอร่อยมากครับนี่ผู้หากินหัวเนี่ย
โอ้โห
ผู้หากินหัวเนี่ย สุดยอดเลย
อร่อยมากเลยครับนี่ครับผมนี่ อร่อยมากครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ EP หน้าเราจะพากันไปตะลุย ป่าตรงไหนเดี๋ยวเราจะ ลง เป็น insert ให้ดูนะครับเพื่อน EP นี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ โอ้โห เพื่อนๆ FC มาหาถึงที่นะครับโอ้โหมืดเท่าไรก็มาหาสวัสดีน้องคอปเตอร์ครับผม คอปเตอร์ จัดการชิมให้เพื่อนๆดูหน่อยครับผม โอ้โห อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ โอ้ย โอ้จัดไป